อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ขอความสันติสุขจงมีแด่ใจท่านนะคะ อ่ากำลังจะเข้าเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาเดือนรอมฎอนเดือนแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดือนแห่งความเก็บแต้มบุญโบนัสให้กับตัวเองนะคะ เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง ได้ยินกันไหมคะ ใครเข้ามาแล้วได้ยินหรือเปล่าคะ เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เดือนแห่งการตรวจสอบตัวเอง เดือนแห่งการชาร์จแบตของตัวเองนะคะ ก็คือเดือนรอมฎอนใกล้จะถึงแล้วนะคะอ่าแล้วเป็นวันเป็นเดือนที่ทำให้ชาวมุสลิมทั่วโลกเนี่ยเป็นการละศีลอด มันไม่ได้แค่ละศีลอดเพียงแค่อาหารเท่านั้นนะคะ มันเป็นทั้งการกินการกินอันดับหนึ่งเลยก็คืออาหาร การอดอาหารตั้งแต่เช้าเลยนะคะจนถึงหกโมงเย็นนะคะถึงค่ำช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ ที่เราทำการถือศีลอดเนี่ยก็เหมือนกับการทำ ไอ เอฟ นะคะก็คือการ กิน ละอาหาร ทั้งหมดเลยนะคะจะเนาะแม้กระทั่งเครื่องดื่มหรือเป็นน้ำก็ตามนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือการละนิสัยที่ไม่ดีของเรานะคะมันเป็นช่วงเวลาที่เราตรวจสอบตัวเองกิริยามารยาทวาจานะคะเป็นช่วงเวลาที่เราใคร่ครวญกุรอานช่วงเวลาที่เราทำดีนิดหน่อยเราจะได้โบนัสเท่าทวีคูณนะคะอันนี้เลยเป็นสิ่งสำคัญมากๆและเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่เราจะ รักษาหัวใจของเราให้ปลอดภัยทำให้หัวใจของเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยกับตัวเองและคนอื่นนะคะ ฉะนั้นก็คือว่าวันนี้เรารักษาพลังจิตใจของเราให้เป็นที่ปลอดภัยให้กับตัวเองและคนอื่นได้ง่ายๆนะคะโดยการที่เราแบบว่ากลับมาที่ตัวเองก่อนกลับมาแฮปปี้แล้วก็มีความสุขแล้วก็ตรวจสอบตัวเองว่าทุกคำพูดการกระทำเนี่ยเราพูดไปอย่างมีสติหรือเปล่าใดๆนั้นก็คืออยู่ที่ว่าวันนี้เราตั้งใจก่อนวันก่อนที่จะเริ่มวันก็คือว่า เรามีอัสกาเช้าก็คือการอ่านดุอาตอนเช้านะคะมันเป็นการใคร่ครวญและการตั้งจิตว่าวันนี้เราจะออกไปใช้ชีวิตด้วยพลังจิตแบบไหนนะคะฉันก็เลยอยากจะ พื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเองพอเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเองแล้วเราตั้งจิตนะคะเราตั้งจิตแล้วก็เนียสอย่างดีว่าวันนี้ ฉันจะใช้ชีวิตด้วยความรักอย่างดีงามกล้าหาญและทรงพลังในทุกๆวัน เวลาเราออกไปอ่ะเราเจอผู้คนเราจะรู้สึกมีสติมากขึ้นที่จะพูดกับคนนี้หรือจะพูดกับใครก็แล้วแต่นะคะพอเราควบคุมตัวเองได้ควบคุมความคิดจิตใจกายร่างเราได้เราเป็นผู้ควบคุมพอเราเป็นผู้ควบคุมได้แล้วเราจะเป็นผู้เลือก พอเราเป็นผู้เลือกได้แล้วพอเรามีสติมีปัญญาเราเป็นผู้ควบคุมตัวเองได้ดีแล้วใช่ไหมคะ เราจะเป็นผู้เลือกที่สิ่งที่ดีให้กับตัวเองเราจะเลือกคำพูด ออกไปด้วยสติปัญญาของเราอย่างดีที่สุด ใช่ไหมเราจะเลือกอาหารการกินให้กับตัวเองอย่างดีที่สุด และเราก็จะเลือกหลายๆอย่างในสิ่งที่ดีนี่คือสิ่งสำคัญนะคะที่เราจะรักษาหัวใจ การรักษาหัวใจให้เราปลอดภัยนะคะปลอดภัยจากความคิดเราก่อนเลยนะคะทุกคนอันดับหนึ่ง เรามาเริ่มต้นที่ความคิดเพราะเนี่ยทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้หรือการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะเราเต็มไปด้วยความคิดวันละสี่ห้าหกเจ็ดแปดหมื่นเรื่องเลยสี่ห้าหมื่นเรื่องในแต่ละวัน อัลลอฮ์พระเจ้าให้สมองของเรามีความคิดผุดมาวันละสี่ห้าหมื่นเรื่องนี่คือวิทยาศาสตร์ คำนวณไว้แล้วนะที่ที่คำนวณได้นะคะที่พิสูจน์ได้นะคะวันละห้าหมื่นเรื่องขึ้นไป นะคะแต่เราไม่สามารถตัวเราอ่ะไม่เคยจับความคิดของตัวเองได้ทัน เพราะเราใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้ตั้งจิตตั้งใจใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นก็คือก่อนที่เราจะใช้ชีวิตในแต่ละวันอัลลอฮ์จึงแนะนำสั่งใช้ให้มนุษย์มีดุอา ดุอาคือเป็นบทขอพรเพื่อไม่ให้หัวใจของเราสติปัญญาความคิดของเราไหลไปกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องให้กับตัวเองนะคะที่ไม่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเอง การดูอาเหมือนเป็นการเซต ก้อนความคิด เป็นเซตเป็นเซตคำพูดที่เราจะเป็นไปตามดูอาที่เราขอ นะคะมันเป็นชุดข้อมูล ที่ดีให้กับตัวเองอ่ะเหมือนเวลาเราจะพูดเนี่ย รับบิฟิลีเอ่อไม่ใช่สิรับ เอ่อเหมือนเวลาที่เราจะพูดเนี่ยเราก็เซตดูอาไว้ให้เราพูดด้วยสิ่งที่ดี รับบิฟิลีรับบิเอ่ออะไรนะดูอาดูอาพลังพลังใจ พลังจิตใจให้ปลอดภัยสวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่เข้ามาขอบคุณนะคะสำหรับการกดหัวใจเข้ามานะคะ พลังจิตให้ปลอดภัยทำยังไงให้พลังหัวใจของเราให้ปลอดภัยก็คือความคิดของเราก่อนนะคะ เพราะมนุษย์ของมนุษย์เราเนี่ยจะเป็นทุกข์เพราะความคิดของตัวเอง และเราจะไม่ปลอดภัยจากความคิดของตัวเองและความคิดของเราอ่ะอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาสมองของเราอ่ะฉะนั้นก็คือเราต้องเอาดูอามากำกับตัวเราเองนี่คือ ที่อัลลอฮ์สั่งพระเจ้าสั่งให้เรามีดูอาอยู่เสมอเพราะดูอาจะเป็นชุดข้อมูลเป็นชุดก้อนความคิด เป็นชุดก้อนก้อนที่เราจะนำพาให้เราเหมือนเราจะดูอาพูดใช่ไหมเราขอดูอาให้การพูดของเราเนี่ยเป็นการพูดที่ดีอ่าแล้วอันอีกอย่างหนึ่งนะคะเราก็เรียนรู้อยู่เสมอๆก็คือขอดูอาให้เราเป็นผู้ที่ได้รับความรู้ที่มีประโยชน์อ่าเห็นไหมว่าพอสมองเราได้รับคำพูดแบบนี้ไปนะคะ รับบิซิสนีอินมัน รับบิซิสนีอินมัน ภาษาอาหรับนะคะ แต่ภาษาไทยความหมายโดยรวมก็คือขอดุอาจากพระเจ้าเนี่ย จากอัลลอฮ์เนี่ย ให้เรามีความรู้ที่เป็นประโยชน์ ให้กับตัวเราเอง เห็นไหมว่าเวลาที่เราเป็นคนที่นักศึกษาหรือคนที่แบบว่าเป็นนักเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่หมัวเราเองก็ทุกคนนะคะ ทุกช่วงวัยเวลาชีวิตเนี่ย เราขอดุอาให้เป็นเป็นคนที่ มีได้รับความรู้ที่มีประโยชน์ เห็นไหมว่า มันครอบคลุมมากเลยนะ ความรู้ที่มีประโยชน์ ความรู้ที่มีมันก็เลยจะเซตก้อน มันเป็นก้อน ก้อนก้อนความเชื่อชุดข้อมูล ขอดุอาให้ตัวเองได้รับความรู้ที่มีประโยชน์อ่าทีนี้สมองได้รับคำสั่งแบบนี้ พอเราตั้งจิตต้องตั้งจิตนะคะ ต้องตั้งใจด้วยว่า ความรู้ที่มีประโยชน์เห็นไหม รับบิซิตนีอินมัน ขอดุอาให้ข้าพเจ้าได้รับความรู้ที่มีประโยชน์ ถ้าเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงประโยคนี้ เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าไอ้ก้อนความ ดุอาเนี่ยบทข้อความเนี่ยชุดข้อมูลเนี่ยเข้าไปอยู่ในสมอง แล้วสมองจะรับทราบว่ามีระบบ ในสมองของเราอัลลอฮ์สร้างระบบสมองอย่างมหัศจรรย์มากๆเลย คือระบบ อาร์ เอ เอส นะคะ มันเขาเรียก Reticular Activity System อันนี้นะคะ มันเป็นระบบที่สแกนข้อมูล ถ้าเราตั้งจิตกับก้อนความคำดูอาเนี่ย ขอความรู้ที่มีประโยชน์ให้กับตัวฉัน ขอดูอาจากพระเจ้า เราจะหา ระบบ อาร์ เอ เอส เนี่ย จะหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับเราเท่านั้น เห็นไหมว่าถ้าเราเซตตัวเองและเข้าใจดูอาชุดข้อมูลเราดาวน์โหลดไปว่าตัวฉันเนี่ย อนุญาตให้ตัวฉันเนี่ยรับความรู้ที่มีประโยชน์ให้กับตัวฉันเท่านั้น ความรู้ที่มีประโยชน์ที่ดีให้กับตัวฉันเท่านั้น สังเกตดูนี้นะคะ ว่าดูอาที่อัลลอฮ์ให้เรา ถ้าเราบางทีเราดูอาตามๆกัน เราไม่เข้าใจว่าเราดูอาไปเพื่ออะไร มันดูอาจะเป็นพื้นที่ที่รักษาใจกับเรา มันไม่ใช่แค่ดูอาเฉยๆ มันเป็นบทชุดข้อมูลคำสั่งที่สั่งให้สมอง รับรู้จิตใต้สำนึกรับรู้รับทราบว่าเราจะรับเรื่องอะไรต่อไปในอนาคตข้างหน้า ดูอาเป็นอะไรที่ล้ำค่ามากๆ ที่เป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยมและทรงพลังมากที่สุด ถ้าเรารู้คุณค่าถึงดูอาหรือคำพูดที่เรากำลังเปล่งวาจาออกไป Set intention ก็คือการให้ ความสนใจตั้งจิตตั้งเจตนาใส่ใจดูอาที่เรากำลังพูดอยู่ สิ่งที่ฉันชอบมากๆเลยและอยากจะขยี้ตัวเอง ทุกๆคนให้รู้ด้วยว่าการที่เรานั่งระหว่างสองซุญูดช่วงเวลาที่ละหมาดเนี่ยชาชอบมากๆเลยก็คือรับบิฟิลีวัดฮัมนีวัดบุกนีวัดฟานีวัดซูนีวัดดีนีวัดอาฟินีวัดฟูอานีแปดคำช่วงนั่งนั่งละหมาดสองซุญูดเนี่ย อันดับแรกเลยขอดุอาจากอัลลอฮ์มันเป็นบทดุอานะคะเวลาเราละหมาดนั่งสองซุญูดเรานั่งนิ่งๆเราอ่านอย่างช้าๆแล้วเข้าใจความหมายมันอย่างลึกซึ้งมันเป็นการดูอาที่สวยงามมากๆหนึ่ง ขอดุอาให้เราไปขออภัยจากอัลลอฮ์นะคะขออภัยจากพระเจ้าขออภัยจากอัลลอฮ์ ขออภัยจากอัลลอฮ์ข้าพเจ้าขออภัยจากอัลลอฮ์ขอความเมตตาจากอัลลอฮ์ด้วย ให้อัลลอฮ์เมตตาข้าพเจ้าเห็นไหมว่า ไม่มีใครเมตตาได้ดีกว่าอัลลอฮ์อีกแล้วนะคะต่อให้วันนี้ตัวเราเองยังเมตตาตัวเราเองยังไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยเก่งใช่ไหมคะอย่างเช่นการให้ให้อภัยคนอื่นเท่ากับการเมตตาตัวเองด้วยเหมือนกัน พอเราขอความเมตตาจากอัลลอฮ์แล้วนะคะเราก็ยังขอให้อัลลอฮ์ช่วยปกป้องแก้ไขจุดบกพร่องของเราด้วย นี่นะคะ ขอดุอาให้อัลลอฮ์ช่วยแก้ไขจุดบกพร่องของเราเราไม่รู้เลยว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหนบางทีเรารู้แต่เรารู้ยังไม่ครอบคลุมนะคะ เรารู้ให้มันครอบคลุมได้มากน้อยแค่ไหนแต่อัลลอฮ์มองเห็นมากได้ดีกว่าเราเสียอีกนะคะฉะนั้นจึงขอดุอาให้อัลลอฮ์แก้ไขจุดบกพร่องของเราอัลลอฮ์มองเห็นเราได้ชัดเจนมากที่สุดแล้วนะคะขอดุอาให้อัลลอฮ์แก้ไขจุดบกพร่องของเรา แล้วพอแก้ไขจุดบกพร่องเสร็จ ขอดุอาให้อัลลอฮ์ยกย่องเรา นี่มนุษย์ทุกคนต้องการปรารถนาอัลลอฮ์รู้มนุษย์ทุกคนต้องการปรารถนาที่จะได้รับการยกย่องชื่นชมยินดีอยู่เสมอใช่ไหมขอบคุณอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่มนุษย์ต้องการอำนาจการยกย่องการสรรเสริญจากมนุษย์แต่ ในใน การดุอาร่างระหว่างสองชีวิตเนี่ย มันเป็นการที่ขอให้อัลลอฮ์ยกย่องมันดีเสี้ยวยิ่งกว่ามนุษย์จะยกย่องเราก็คือการที่อัลลอฮ์ยกย่องเรานั่นแหละพอขอให้อัลลอฮ์ยกย่องเราเสร็จ เรายังคงขอให้อัลลอฮ์ประทานปัจจัยยังชีพที่ดีให้กับเราด้วยอัลลอฮ์เป็นผู้ซึ่งประทานปัจจัยยังชีพให้กับมนุษย์อย่างดีมากๆฉะนั้นเราก็ต้องขออีกนะคะมันเป็นชุดข้อมูลที่เราต้องขอ เราขอด้วยสภาวะใจที่นอบน้อมและรับรู้ได้เลยว่าสิ่งที่เราขอไปอ่ะ อัลลอฮ์ให้เราอย่างแน่นอนสบายใจได้เลย ขอให้เราได้รับริสกีที่ดีแล้วเรายังต้องขอทางนำทางนำในการใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยค่ะขอทางนำให้กับเราในทางที่ถูกต้องสวยงามดีงามถูกต้อง ในเส้นทางของอิสลามด้วย พอเราขอเส้นทางที่เป็นทางนำแล้ว เรายังคงขอให้อัลลอฮ์ ช่วยเหลือให้เราเป็นคนที่มีหัวใจที่มีความสุข มีความสงบ มีความสันติสุขจากภายในด้วย เห็นไหมคะว่ามันสวยงามมากๆเลย เป็นดูอานั่งระหว่างสองสุยุดเนี่ยขอ ให้เรามีความสงบใจ มีความสุขใจ มีความสันติสุขใจ เสร็จแล้วจากนั้นก็ขออภัยจากอัลลอฮ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมว่าเราเริ่มด้วยกันขอให้อัลลอฮ์ยกโทษให้กับเรา ให้อภัยกับเรา พอเราปิดจบก็ขอให้อัลลอฮ์ให้อภัยกับเราด้วยเช่นกัน ไม่มีใครให้อภัยเราได้ดีเท่ากับพระเจ้าอีกแล้ว เท่ากับอัลลอฮ์อีกแล้ว นี่เป็นดูอานั่งระหว่างสองสุยุดและช้าชอบมากๆ ลองดูนะคะว่าครั้งถัดไปในการที่เราจะนั่งละหมาดเนี่ย ลองใคร่ครวญดูนะคะว่า รับบิฟิลีวัตฮัมนีวัตบุกนีวัตฟัตนีวัตซุนีวะดีนีวะอาฟินีวะฟูอันนีถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ มันเป็นความหมายที่เข้าใจองค์รวมด้วยว่า ลองไปหาข้อมูลนะคะ เดี๋ยวชาก็จะเดี๋ยวขึ้นจอให้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะมีคลิปไป ความสวยงามของการนั่งละหมาดสองสุยุดมันจะพอเราเข้าใจแล้วนะคะ จะทำให้ละหมาดของคุณอะ เปลี่ยนไปจากเดิม มันสวยงามขึ้น พอเราเข้าใจดูอา เราเข้าใจคำอ่านที่เราอ่าน ณช่วงเวลาที่เรานั่งละหมาดสองสุยุดได้อย่างดี จะทำให้ละหมาดของเราเปลี่ยนไปดีขึ้นสวยงามขึ้น เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งมากขึ้น อันนี้เป็นการขอดุอาที่ทำให้ให้เราใช้ชีวิตประจำวันอย่างสวยงามมากขึ้น ทำให้ดุละหมาดของเรามีความหมายมากขึ้น ลองใคร่ครวญ การอ่าน ดูอาระหว่างสองสุยุดนี้นะคะ ลองฝึกดูนะช้าเองก็ลองฝึกดูเช่นกัน ฝึกครั้งแรกคำแรกอ่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาหรือใครที่อยากจะทำให้ละหมาดในช่วงรอมฎอนเนี้ยเป็นละหมาดที่กุชัวมากขึ้นละหมาดที่มีสติ คือละหมาดด้วยความมีสมาธิ ตั้งมั่นตั้งจิตว่าฉันจะละหมาดเนี่ยให้อัลลอฮ์ตอบรับดุอา จงพอเราเซตตัวเองแล้วก็ขอยกมือขอดุอาให้ให้ละหมาดครั้งนี้เป็นละหมาดที่อัลลอฮ์พอใจและตอบรับ ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้ละหมาดครั้งนี้เป็นละหมาดที่สวยงาม ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้ละหมาดครั้งนี้เป็นละหมาดที่ฉัน มีความสุขที่สุด เราไม่รู้เลยว่าละหมาดครั้งนี้จะเป็นละหมาดครั้งสุดท้ายของชีวิตหรือเปล่า ฉะนั้นพอทำให้เรา อยู่กับปัจจุบันขณะและทำให้ดีที่สุดนะคะ ขอดุอาให้ทุกคน มีละหมาดที่ดีในช่วงรอมฎอนนี้สิ่งสำคัญที่เราจะทำในช่วงเวลารอมฎอนก็คือแน่นอนเลยเราจะกลับมาใคร่ครวญกุรอานมากขึ้นอ่านกุรอานมากขึ้นและก็ฉันก็มาโฟกัสทำให้ละหมาดของเราสวยงามมากขึ้นในช่วงรอมฎอนนี้นะคะใกล้รอมฎอนแล้วอาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้มะรืนนี้นะคะอ่า ก็ขอให้ดุอาครั้ง ขอให้ละหมาดในเดือนรอมฎอนครั้งนี้เป็นดุอา ขอให้ละหมาดในช่วงรอมฎอนเนี่ยเป็นละหมาดที่สวยงามสำหรับเราทุกๆวันในช่วงรอมฎอนมันเป็นช่วงเวลาที่เราได้เทรนตัวเองและรู้จักคุณค่าของละหมาดรู้จักคุณค่าของตัวเองรู้จักอัลลอฮ์มากขึ้นรู้จักชีวิตมากขึ้นมองเห็น ความสวยงามของบนโลกใบนี้มากขึ้นผ่านการเป็นมุสลิมที่ดีนะคะผ่านการฝึกฝนและการ train ในเดือนรอมฎอนการ train เรื่องอะไรบ้างในเดือนรอมฎอน train เรื่องอาหาร train เรื่องจิตใจนะคะจิตใจและก็จิตวิญญาณนะคะจิตใจกายร่างของเรานะคะว่าเรามาจากไหนเราต้องขอความช่วยเหลือและเรามีแค่อัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นที่ขอความช่วยเหลือและพึ่งพาได้ อันดับแรกทำละหมาดของเราในเดือนรอมฎอนนี้ให้สวยงามเช้าโฟกัสที่คำว่าอัลลอฮ์อักบัรก่อนอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ก่อน ถ้าใครที่ยัง ไม่ซาบซึ้งกับการละหมาดอย่างดีงามนะคะ ลองดูนะคะว่ากลับ ไปโหลดข้อมูลเกี่ยวกับ ความเข้าใจคือภาษาไทยหรือภาษาที่เราเข้าใจในละหมาดนะคะอ่าก็คือ ทุกคำอ่านและความหมายอย่างลึกซึ้งค่อยๆช้าๆแล้วเทรนตัวเองเป็นคนที่โฟกัสณปัจจุบัน การละหมาดเป็นอะไรที่สวยงามในการใช้ชีวิตมากๆมันเป็นช่วงเวลาที่ให้เราโฟกัสกับปัจจุบันขณะให้ดึงจิตวิญญาณที่เราไปทำงานมาทั้งวันกลับมาเพื่อโฟกัสตัวเราเองและสนทนากับอัลลอฮ์สนทนากับพระเจ้าว่าให้เราเข้าใกล้พระเจ้าได้มากที่สุด ช่วงเวลาละหมาดเป็นเวลาที่ล้ำค่าที่สุด ทำให้ช่วงละหมาดเป็นเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ทำให้ช่วงละหมาดเป็นนิสัยที่ดีกับเรานะคะพอเราเทรนและเรารู้จักตัวเอง มากขึ้นอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่กับคำอ่านอยู่กับความหมายและเข้าใจซึ่งเป็นการสนทนากับอัลลอฮ์ระหว่างวันวันละห้าเวลาถ้าเราตั้งใจตั้งจิตรักษาจิตรักษาใจและตั้งใจว่าละหมาดทุกช่วงเวลาฉันจะทำละหมาดครั้งนี้ให้ล้ำค่าที่สุด ฉันจะทำละหมาดครั้งนี้ให้สวยงามที่สุดไม่รู้ครั้งต่อไปจะเป็นยังไงรู้ว่าวันนี้ซุฮรีแต่เดียวก็จะถึงเนี่ยเป็นละหมาดที่สวยงามที่สุดสำหรับฉัน และพอเราเซตแบบนี้ร่างกายมันมหัศจรรย์มากเขาจะฟังเรา เราต้องเทรนร่างกายด้วย ร่างกายมันจะฟังเราถ้าฝึกแล้วนะพอเวลาเข้าละหมาดปุ๊บ ร่างกายมันจะอัตโนมัติเลยว่าเราจะเซตความสนใจปิดประตูทุกประตูหมดแล้วก็สร้างเวลา ช่วงละหมาดเนี่ยให้มันศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ล้ำค่าที่สุด พอเราตั้งจิตแบบนั้นสมองร่างกายจิตใจจะเชื่อฟังเรา สมองมันมหัศจรรย์มากๆร่างกายเรามหัศจรรย์มากๆเวลาเราเทรนอะไรเป็นแบบไหน เขาจะถูกทำตามคำสั่งนั้น เออโดยธรรมชาติเลยนะคะแต่ถ้าเราไม่เคยทำมันมันจะรู้สึกเหนื่อยมันรู้สึกว่าการสร้างนิสัยครั้งนี้มันจะยากในช่วงแรกเพราะมันยังไม่เคยชิน ว่าเรายังไม่ได้โฟกัสครั้งแรกถ้าใครอยากจะทำให้ละหมาดเราสวยงามแล้วเราไม่เคยฝึกมาก่อน ว่าจะให้เราเข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้งทำให้ละหมาดนี้ลึกซึ้งได้ยังไงนะคะโฟกัสคำว่าอัลลอฮุอักบัร ทุกอิริยาบถในการขึ้นลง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 นะใครละหมาดมาก็จะได้รู้แล้วว่าการละหมาดแต่ละครั้ง มันจะมีคำว่าอัลลอฮฺอักบัรทุกครั้งที่เราเปลี่ยนอิริยาบถ เปลี่ยน ประมาณ การละหมาดเนี่ยคำว่าอัลลอฮฺอักบัรโฟกัสคำนี้เข้าใจความหมายคำนี้คำเดียวครั้งแรกที่ช้าทำโฟกัสแค่คำว่าอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺผู้ทรงยิ่งใหญ่ อัลลอฮฺผู้ทรงยิ่งใหญ่ ทุกครั้งยังไม่ต้องโฟกัสสุเราะห์อะไรใดๆทั้งนั้นเวลาเรา train ครั้งแรกจะ train ครั้งแรกให้ร่างกายเรารับรู้รับทราบว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ แค่คำว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่และซาบซึ้งคำคำนี้คำเดียวนะคะ ชีวิตคุณเปลี่ยนได้เลย คำเดียวเท่านั้นแหละเวลาเราออกจากละหมาดแล้วเรารับรู้ว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่เราก็จะเห็นการสร้างของอัลลอฮ์มันใหญ่ขนาดไหนอัลลอฮ์ผู้สร้างจักรวาลทั้งโลกนี้ ไม่ใช่แค่จักรวาลอัลลอฮ์สร้างจักรวาลแล้วจักรวาลอีกสร้างโลกใบนี้สร้างจักรวาลทั้งหมดความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์มหัศจรรย์เกินที่สมองเราจะรับรู้ได้ อัลลอฮ์อยู่ในที่เร้นลับ ลับที่เราสมองมนุษย์ไม่สามารถจะจินตนาการได้ว่าลับขนาดไหน เราสามารถรับรู้ได้เท่าที่ความรู้เราเปิดเปิดใจที่จะเรียนรู้เท่านั้น นี่คือเหตุผลที่เวลาเราจะเรียนรู้อะไรเราต้องเปิดใจก่อน ถ้าเราไม่เปิดใจอะรับข้อมูลไม่ได้สมองก็รับไม่ได้ถ้าหัวใจไม่เปิดสมองไม่รับ นะคะฉะนั้นก็คือวันนี้ ลองทำให้การละหมาดครั้งใหม่ของคุณเป็นที่สวยงามทำให้ละหมาดครั้งต่อไปของคุณสวยขึ้นปราณีตขึ้นดีขึ้น ดี ดีขึ้นในละหมาดถัดไปดีขึ้นอีกนิดนึงดีขึ้นอีกนิดนึงทำให้ละหมาด เราสวยงามทำให้ละหมาดครั้งต่อไปเราดีขึ้นอีกนิดนึงดีขึ้นอีกนิดนึงละหมาดซุรี ดีขึ้นอีกหน่อยหนึ่งตรวจสอบละหมาดของตัวเองด้วยนะคะ สิ่งที่สวยงามในเดือนรอมฎอนลองตรวจสอบ ละหมาดของตัวเองว่าฉันสวยงามขึ้นฉันดีขึ้นทำแบบสบายๆฉันเข้าใจมากขึ้นฉันกอชอหรือฉันมีสมาธิกับ รอกะอัตที่หนึ่งมีสมาธิกับการกล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัรมีสมาธิกับการ อ่า โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอดุอาให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความรักอย่างดีงามกล้าหาญและทรงพลังในทุกๆวันขอให้ดุอาของเราถูกตอบรับขอให้ ละหมาดของเราได้รับการตอบตอบรับด้วยนะคะขอให้ดุละหมาดครั้งถัดไปเป็นละหมาดที่สวยงามมากๆนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแด่ใจท่านนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ